สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสำรวจโลกใต้ทะเล วันนี้เรามาพบกับปลาที่มีสีสันสวยงามจนได้ฉายาว่าอัญมณีแห่งท้องทะเล อย่าง Ruby Red Scooter หรือที่หลายคนรู้จักกันในชื่อ Ruby Red Scooter Dragonet นั่นเอง ปลา Ruby Red Scooter เป็นปลาทะเลขนาดเล็กที่มีเอกลักษณ์โดดเด่น โดยสีสันที่สดใสเป็นสีแดงทับทิมสวยงาม ตัดกับจุดสีน้ำเงินเข้มทั่วลำตัว เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งปลาทะเลสวยงามที่นักเลี้ยงปลาทะเลต่างหลงใหลกันเลยแหละครับ นอกจากสีสันสวยงามแล้ว วิธีการเคลื่อนไหวของพวกมันก็มีความเป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร พวกมันไม่ได้ว่ายน้ำแบบปลาทั่วไป แต่จะกระโดดหรือเลื่อนไถลไปตามพื้นทรายหรือพื้นหินปะการัง ซึ่งเป็นที่มาของชื่อสกูตเตอร์นั่นเอง สุดยอดไปเลยใช่ไหมครับ มาทำความรู้จักชื่อเรียกของพวกมันกันสักหน่อยนะครับ ชื่อภาษาไทยเราเรียกว่า Ruby Scooter ปลามังกรสกูตเตอร์แดงทับทิม ชื่อภาษาอังกฤษเรียกว่า Ruby Red Scooter Dragonet หรือ Ruby Red Scooter Blenny และชื่อทางวิทยาศาสตร์คือ
Synchiropus stellatus.
จริงๆ แล้วพวกเขาถูกเรียกว่า Dragonet หรือปลามังกรน้อย เพราะรูปร่างและสีสันที่สวยงามคล้ายกับมังกรในตำนาน แต่ขนาดที่เล็กกระทัดรัดนี่แหละครับ ที่ทำให้พวกเขาดูน่ารักและได้รับความนิยมในการเลี้ยงมากขึ้นเรื่อยๆ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา Ruby Red Scooter อยู่ในวง
Callionymidae.
ซึ่งเป็นวงเดียวกับปลาแมนดารินดราก้อนเนตที่หลายคนอาจคุ้นเคยกันดี พวกเขาอยู่ในสกุล
Synchiropus.
ซึ่งประกอบด้วยปลาทะเลสวยงามหลายชนิด ญาติใกล้ชิดที่สุดของพวกเขาคือปลาแมนดารินโกบี้และสปอตเต็ดแมนดาริน ซึ่งมีสีสันสวยงามไม่แพ้กัน แต่ Ruby Red Scooter มีความโดดเด่นด้วยสีแดงสดที่คล้ายอัญมณีทับทิมที่แตกต่างจากญาติตัวอื่นๆ ทำให้พวกเขากลายเป็นที่ต้องการของนักเลี้ยงปลาทะเลทั่วโลกเลยครับ ในธรรมชาติเราพบ Ruby Red Scooter ได้ในแถบมหาสมุทรแปซิฟิกตะวันตกเฉียงใต้ โดยเฉพาะบริเวณทะเลฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย และบางส่วนของออสเตรเลียตอนเหนือ พวกเขาชอบอาศัยอยู่ในบริเวณที่มีแนวปะการังน้ำตื้น ที่มีความลึกประมาณ ห้าถึงยี่สิบห้า เมตร โดยเฉพาะบริเวณที่มีพื้นทรายละเอียด หินปะการัง และมีสาหร่ายเล็กๆ เพราะเป็นแหล่งที่อุดมไปด้วยอาหารจำพวกครัสตาเชียนขนาดเล็กที่พวกเขาชื่นชอบ น่าสนใจใช่ไหมครับ ปลาตัวเล็กๆที่มีสีสันสดใสขนาดนี้ จะเลือกซ่อนตัวตามซอกหินและพื้นทรายเพื่อหลบภัยจากผู้ล่า แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องออกมาหาอาหารและส่งเสียงเรียกคู่ตามฤดูกาลด้วย เรียกได้ว่าเป็นการปรับตัวเพื่อการอยู่รอดที่น่าทึ่งมากๆเลยครับ Ruby Red Scooter จัดว่าเป็นปลาขนาดเล็ก โดยตัวเต็มวัยจะมีความยาวประมาณ หกถึงแปด เซนติเมตรเท่านั้น แต่ถึงจะตัวเล็ก แต่ก็มีบุคลิกที่น่าสนใจมากๆนะครับ เรื่องนิสัยพวกเขาค่อนข้างขี้อายและชอบความเป็นส่วนตัว จะเห็นได้จากการที่พวกเขามักจะซ่อนตัวตามซอกหิน หรือในช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อม แต่เมื่อเขาคุ้นเคยกับสภาพแวดล้อมใหม่แล้ว ก็จะเริ่มออกสำรวจพื้นที่มากขึ้น โดยจะกระโดดเลื่อนไปตามพื้นทรายหรือพื้นหินเพื่อหาอาหาร ที่น่าสนใจคือปลาชนิดนี้มีความฉลาดในการจดจำเจ้าของได้ และบางครั้งอาจจะว่ายออกมาทักทายเวลาที่เห็นเจ้าของเข้ามาใกล้ตู้ปลา โดยเฉพาะถ้าเป็นช่วงเวลาให้อาหาร พวกเขาจะจำแพทเทิร์นการให้อาหารได้เป็นอย่างดี นี่เลยครับคือเสน่ห์ของปลาตัวเล็กๆที่มีความน่ารักซ่อนอยู่ Ruby Red Scooter จัดว่าเป็นปลากินเนื้อที่มีความพิถีพิถันในการเลือกอาหารพอสมควร ในธรรมชาติพวกเขาจะกินสัตว์น้ำขนาดเล็ก จำพวกไรน้ำเค็มขนาดเล็ก แพลงก์ตอนสัตว์ ไส้เดือนขนาดเล็ก ครัสตาเชียนขนาดจิ๋ว เพรียงหินขนาดเล็ก นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมการเลี้ยงพวกเขาจึงท้าทายสักหน่อย เพราะพวกเขาไม่ค่อยยอมรับอาหารแช่แข็งหรืออาหารเม็ดสำเร็จรูปในช่วงแรกๆ ซึ่งเราจะมาคุยกันในหัวข้อถัดไปว่าจะเลี้ยงพวกเขายังไงให้แข็งแรงนะครับการเลี้ยง Ruby Red Scooter ให้ประสบความสำเร็จต้องใส่ใจรายละเอียดหลายอย่างครับ เริ่มจากควรมีขนาดตู้อย่างน้อย สามสิบ แกลลอน ประมาณ หนึ่งร้อยสิบ ลิตร สำหรับปลาหนึ่งตัว และสภาพแวดล้อมในตู้ควรมีหินปะการัง ซอกหิน และพื้นทรายละเอียดให้พวกมันได้ซ่อนตัวและสำรวจ Ruby Red Scooter ต้องการน้ำที่มีคุณภาพดีมากครับ โดยมีค่าน้ำที่เหมาะสมดังนี้ อุณหภูมิน้ำ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส ค่าความเค็ม สามสิบสามถึงสามสิบห้า พี พี ที ค่า พี เอช แปดจุดหนึ่งถึงแปดจุดสี่ ค่าแอมโมเนีย ศูนย์ พี พี เอ็ม ค่าไนไตรท์ ศูนย์ พี พี เอ็ม และค่าไนเตรตต่ำกว่า สิบ พี พี เอ็ม ครับ ที่สำคัญมากๆคือเรื่องอาหาร ปลาชนิดนี้ค่อนข้างเลือกกินในช่วงแรก ผมแนะนำให้เริ่มจากการสร้างระบบไบโอโทปในตู้ให้มีไรน้ำเค็มขนาดเล็กเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ สอง เสริมด้วยไรน้ำเค็มมีชีวิต ไลท์โคพิพอด สัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง สาม ค่อยๆฝึกให้กินอาหารแช่แข็งจำพวก ไมซิสทริป ขนาดเล็กหรือไรแดงทะเล สี่ ให้อาหารวันละ สองถึงสาม มื้อ ปริมาณน้อยๆ ดีกว่าให้ครั้งละมากๆครับ ต้องเน้นย้ำเลยนะครับว่าการมีแหล่งอาหารที่เพียงพอเป็นกุญแจสำคัญในการเลี้ยง Ruby Red Scooter ให้ประสบความสำเร็จ ถ้าคุณไม่สามารถจัดหาไรน้ำเค็มมีชีวิตได้อย่างสม่ำเสมอ อาจจะต้องพิจารณาเลือกปลาชนิดอื่นที่ปรับตัวเข้ากับอาหารสำเร็จรูปได้ง่ายกว่าครับ ในธรรมชาติ Ruby Red Scooter มีศัตรูหลายชนิด เนื่องจากขนาดตัวที่เล็กและการเคลื่อนไหวที่ช้า ศัตรูหลักๆได้แก่ ปลากินเนื้อขนาดใหญ่กว่า เช่น ปลากระพง ปลาเก๋า หมึกและปลาหมึกขนาดเล็กถึงกลาง กุ้งขนาดใหญ่ที่มีกล้ามแข็งแรง เช่นกุ้งมังกร และปลาไหลทะเลบางชนิด ส่วนในตู้ปลา เราควรระวังเพื่อนร่วมตู้ที่อาจจะกินหรือรังแกพวกเขาได้ จึงไม่ควรเลี้ยงร่วมกับปลากินเนื้อที่ตัวใหญ่กว่า เช่นปลาฉลามครีบดำ ปลาเก๋า ปลาที่ก้าวร้าวเช่น ปลาปักเป้าบางชนิด ไปจนถึงปูและกุ้งขนาดใหญ่ที่มีกล้ามแข็งแรง แนะนำให้เลี้ยงร่วมกับปลาที่สงบและมีขนาดใกล้เคียงกัน เช่นปลาการ์ตูนขนาดเล็ก หรือปลาเบนเน็ต เป็นต้น เพื่อสร้างสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยให้กับ Ruby Red Scooter ของเรานะครับ วันนี้ผมมีโอกาสได้พูดคุยกับคุณอีซี่ ผู้ที่มีประสบการณ์เลี้ยงปลาทะเลมาแนะนำนะครับ
สวัสดีครับผมผมอีซี่เอง
ก็เดี๋ยวคำถามแรกเลยนะครับผม สำหรับผู้ที่สนใจเลี้ยงปลา Ruby Red Scooter ครับ ในการเลี้ยงเบื้องต้นเนี่ยอยากแนะนำอะไรบ้างครับ
ได้เลยครับก็หลักๆเลยเนี่ย Ruby Red Scooter เนี่ยเขาค่อนข้างจะเป็นปลาที่ค่อนข้างเปราะบางนิดนึงครับ
ครับ
ก็ค่อนข้างจะเลี้ยงยากระดับหนึ่ง
อืม
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยการที่เลี้ยงยากของเขาเนี่ยก็คือการที่เขาไม่กินอาหารเลย
ครับ
ซึ่งกินอาหารมากไอ้ยกินอาหารยากกว่าปกติเล็กน้อย
อืมครับ
ผมจะพูดอย่างนี้นะใช่ส่วนใหญ่ก็จะกินแบบเป็นอาหารสดของสดมากกว่า
อืม เป็นอาหารสดมากกว่า
ใช่ครับ ถ้ามีอาหารสดก็จะดีมากๆให้เขา
แล้วก็อาหารที่เหมาะกับการกินของปลา Ruby Red Scooter นะครับ ที่คุณ Easy อยากแนะนำเนี่ย มีอะไรบ้างครับ?
หลักๆแล้วนี้ก็จะให้เป็นพวกอ่าไรทะเลครับก็คือเป็นไรทะเลเป็น
ครับ
เป็น pod ที่มีอยู่ในตู้อยู่แล้วก็คือพวกอ่า Copepod เอย
ครับ
ไม้สีด ตัวน้อยๆเนี่ยพวกนี้เขาจะชอบมากเลยซึ่งในปกติแล้วเนี่ยปลาอ่าในในระบบของเราเองเนี่ยแหละครับเขาจะมีแล้วนะ
อืม อืม ครับผม
อ่าเราก็จะใช้ ในในระบบได้อยู่แล้วไม่ไม่จำเป็นต้องหามาก
อ๋อ
แต่ว่าในปัจจุบันเองอ่ะเราก็สามารถที่จะ จะหามาใส่เพิ่มเติมได้
อืม อย่างพวกอาหารเสริมใช่ไหมครับ?
ซึ่งก็จะดีกว่าใช่ครับ
อ๋อ ครับผม ก็หลัก ๆ ก็จะเป็นพวกไรทะเล Copepod พวกนี้ได้เหมือนกัน
ใช่แล้วใช่แล้ว
อืม ครับผม แล้วก็ อะ คำถามต่อไปนะครับผม ข้อควรระวังในการเลี้ยง Ruby Red Scooter นะครับ ที่อยากแนะนำเลยเนี่ย มีอะไรบ้างครับ?
แนะนำว่าไม่ให้เลี้ยงคู่กับปลาที่ค่อนข้างดุร้ายครับ
อืม อย่างเช่น ปลาอะไรบ้างครับ?
อ่า ปลาไหล
ครับ
ปลาปลาวัวปลาทิงเกอร์ครับบางตัวปลาสิงโตเพราะเขาตัวเล็ก
อืม ครับ
พอเขาตัวเล็กเนี่ยมันก็จะมีปัญหาว่าเขาก็จะ กลัวมากๆเลยพอกลัวปุ๊บเขาก็จะไม่ออกมาเดินเท่ากับเขาก็หาอาหารเองไม่ได้
อืม
ฉะนั้นเนี่ยก็โอ้โฮลำบากเลย
อ๋อ อืม ก็คือว่าปลาที่ตัวใหญ่กว่า หรือว่าปลาที่ดุร้ายเนี่ย ก็คือจะไม่แนะนำนะ นะครับ
ใช่เลยครับ
อืม ครับผม แล้วก็คำถามสุดท้ายนะครับ อยากให้คำแนะนำสำหรับผู้ที่สนใจเริ่มต้นเลี้ยง
ครับ
Ruby Red Scooter นะครับ หรือว่าเทคนิคต่าง ๆ ในการเลี้ยงให้อยู่กับเราไปนาน ๆ นะครับ ให้น้องอยู่กับเราไปนาน ๆ เนี่ย อยากแนะนำเรื่องอะไรบ้างครับ?
อ่า อ่าต้องมั่นใจแรกๆเลยครับต้องมั่นใจก่อนว่าเขามีอาหารเพียงพอ
ครับ
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยตู้เราควรจะมีหลักกับสามและสามถึงหกเดือนไปแล้ว
ครับ
เพื่อให้เขาเกิดมี pod ขึ้นมาในระบบเองตามธรรมชาติ
อืม
หรือว่าเราสามารถเอา pod เข้ามาเสริมเข้าไปข้างในนั้นเอง
อืม หมายถึง
ซึ่งมันต้องใช้เวลาในการเพาะพันธุ์ครับ
อ๋อ หมายถึงว่า เราอาจจะต้องใช้ตู้ที่มีการเลี้ยงมาแล้ว สามถึงหก เดือนขึ้นไป ใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว
เพื่อมี Copepod อยู่ใน
ใช่แล้ว
ในตู้เนาะ แล้วก็ถ้าถ้ายังไง
ใช่
ถ้าเสริมเข้าไปเนี่ย เราก็สามารถเสริมได้ สำหรับตัว Copepod
ถูกต้องครับ
อ๋อครับผม
ใช่แล้ว
คุณ Easy ครับ วันนี้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับ Ruby Red Scooter กันไปแล้ว สำหรับผู้ที่สนใจอยากรู้เรื่องราวสัตว์ทะเลชนิดอื่นเพิ่มเติม ก็สามารถบอกกับเราได้เลยใช่ไหมครับคุณ Easy
ใช่แล้วครับผม
ครับผม ก็ถ้าเพื่อน ๆ นะครับมีข้อสงสัยหรืออยากให้เราพูดถึงปลาชนิดไหนในวิดีโอถัดไปครับ สามารถฝากคอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับผม ทั้งผมและคุณ Easy จะพยายามตอบคำถามให้มากที่สุดนะครับ แล้วก็ก่อนจากไปวันนี้นะครับผม ในนามของผมและคุณ Easy นะครับ ถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Easy Pet นะครับ เพื่อไม่พลาดเนื้อหาเกี่ยวกับสัตว์ทะเลและการเลี้ยงปลาทะเลสวยงามอื่นๆอีกมากมายนะครับ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ